คุณผู้ชมส่วนอีกภาพหนึ่งนะคะที่แชร์กันบนโลกออนไลน์ค่ะหลายคนก็พูดถึงกันเยอะพอสมควรเลยนะคะเป็นภาพของสามีภรรยาค่ะที่หอบเงินสดจำนวน สามแสน บาทไปซื้อทองคำในร้านทองที่ชลบุรีนะคะสิ่งที่ชาวเน็ตให้ความสนใจเนี่ยคือทั้งคู่แต่งตัวธรรมดาพูดจาแล้วก็ยิ้มอย่างจริงใจแล้วก็จ่ายเงินสดไม่มีการต่อรองใดๆทั้งสิ้นนะคะ Facebook ชื่อพัทยาทองแม้นโพสต์ภาพข้อความว่านี่ค่ะผ้าขี้ริ้วห่อทองจริงๆลุงกับป้ามาซื้อทองพร้อมกับโมทองสิบบาทไม่ต่อเลยสักบาทพนักงานบอกว่าขอถ่ายรูปลงเพจหน่อยคุณลุงคุณป้าก็หันมายิ้มกับเรานะคะแล้วก็บอกว่าวันนี้ป้าแต่งตัวไม่สวยเลยป้ากับลุงกำลังจะออกไปทำงานเราไม่รู้ว่าลุงกับป้าทำงานอะไรแต่ชื่นชมมากๆเห็นแล้วมีแรงบันดาลใจมากๆค่ะเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าตัดสินใครที่รูปลักษณ์ภายนอกเขาอาจมีดีซ่อนอยู่ข้างในมากมายก็ได้นะคะ พอสอบถามเจ้าของร้านทองนะคะทราบว่าลุงกับป้าที่มาซื้อทองเนี่ยชื่อว่าลุงชาวริตกับป้าน้อยทั้งคู่เดินเข้ามาดูสร้อยทองเหมือนลูกค้าทั่วไปเลยค่ะพนักงานร้านก็ต้อนรับกันปกติจากนั้นทั้งคู่ก็บอกว่าอยากได้สร้อยทองหนักสิบบาทพนักงานจึงหยิบมาให้เลือกนะคะเลือกจนได้เส้นที่ถูกใจลุงชาวริตแล้วก็ป้าน้อยเนี่ยก็ถามว่า หนูหนูเส้นนี้ราคาเท่าไหร่พนักงานบอกว่า สองแสนแปดหมื่น กับอีก เก้าพัน บาทค่ะเมื่อทราบราคานะคะทั้งคู่ก็ขอไปกดเงินหายไปประมาณห้านาทีก็นำเงินสดมาจ่ายโดยที่ทั้งคู่ไม่ต่อรองราคาแม้แต่บาทเดียวทำเอาพนักงานต้องนับกันถึงสามรอบค่ะจากนั้นเนี่ยก็ขอถ่ายภาพลงเพจร้านเพื่อประชาสัมพันธ์นะคะไปฟังเสียงของเจ้าของร้านกันหน่อยค่ะ
จริงๆปกติก็มีมีอยู่แล้วนะคะทางร้านก็บริการดีทุกท่านอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยคือบางท่านเนี่ยก็คือจะแบบว่าเออแบบให้ลงเพจด้วยได้แล้วก็แบบไม่สะดวกให้ลงก็มีอ่าแต่เมื่อวานเนี่ยคือคุณน้าผู้ชายและคุณน้าผู้หญิงเนี่ยสะดวกให้ลงอ่าก็เลยขออนุญาตเก็บภาพนี้ไว้อะไรเงี้ยค่ะ
ก็ให้ทางร้านเราได้ลงได้ใช่ไหม
ใช่ให้ลงได้ค่ะ ก็ก็เลยถ่ายเขามีภาพถ่าย อ่า แล้วพี่อีกคนเนี่ยเขาเขาเห็นแหละแล้วเขาก็รู้ว่าสิ่งที่น้องเขาบริการแล้วก็พูดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบน่าประทับใจเขาก็เลยเอาไปแชร์ต่อ
ด้านชาวเน็ตที่เห็นโพสต์นี้นะคะต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็ชื่นชมทั้งคุณลุงแล้วก็คุณป้านะคะรวมทั้งร้านทองด้วยที่บริการลูกค้าเป็นอย่างดีโดยไม่ด่วนตัดสินนะคะคนที่รูปลักษณ์ภายนอกทีนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามราคาทองคำล่าสุดนะคะทองคำแท่งรับซื้อขนาดนี้อยู่ที่บาทละ สองหมื่นแปดพัน กับอีกห้าสิบบาทขายออกบาทละ สองหมื่นแปดพัน กับอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่วนราคาทองรูปพรรณค่ะรับซื้อที่บาทละ สองหมื่ เจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทกับอีกเจ็ดสิบสองสตางค์ขายออกที่บาทละ สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
แสดงว่าคุณลุงคุณป้านี่ซื้อทองที่มีการออกลวดลายสวยมาก
ก็นำ ค่ะ อืม
ค่ากำเนิดก็เลยสูงกว่าปกติ
ค่ะ
นะครับแต่ก็โหเนี่ยฮะใครจะคิดนะครับว่าแต่งตัวแบบนี้เดินเข้ามาที่ร้านทองจะซื้อทองสักเส้นหนึ่งซื้อทีสิบบาท
อืม ค่ะ เงินสดสามแสนนะพี่บ๊อบ
โอ้นะครับ
ค่ะ